ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ OPPO Reno สิบสอง ห้า จี ครับ เป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดทาง OPPO นะครับ เป็นสมาร์ทโฟนอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีแล้วก็คนให้ความสนใจเยอะมากๆเลยนะครับ ในคลิปนี้ตัวผมเองมีโอกาสได้ใช้งานมีโอกาสสัมผัสเข้ามาสักพักใหญ่ๆเลยนะครับ ก็อยากจะมารีวิว มาแชร์ข้อมูลให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันนะครับสำหรับเจ้า OPPO Reno สิบสอง ห้า จี เครื่องนี้นะครับ ก็เป็นตัวรุ่นกลางของเขานะครับในตัว OPPO Reno สิบสอง Series ห้า จี เนาะเขาวางจำหน่ายด้วยกัน สาม รุ่นนะครับ จะมีตัว OPPO Reno สิบสอง เอฟ ห้า จี OPPO Reno สิบสอง ห้า จี แล้วก็ OPPO Reno สิบสอง Pro ห้า จี นะครับผม ตัวนี้เป็นตัวกลางเป็น Hero Product ครับ ขายดีมากๆเลย ดีไซน์ตัวเครื่องสวยแน่นอนครับ เพราะว่าหน้าจอเนี่ยเป็นจอโค้งฝาหลังโค้งนะครับ feeling ในการถือการหยิบจับเนี่ยคือดีมากๆเลย ใครที่หาสมาร์ทโฟนที่แบบตัวเครื่องไม่หนักมาก ถือใช้งานมือเดียวแน่นมือกระชับมือดี ดีไซน์ตัวเครื่องสวยๆ ผมแนะนำเลยนะครับสำหรับเจ้า OPPO Reno สิบสอง ห้า จี ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆครับ ตัวเครื่องของเขานะครับน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กรัม ความบางอยู่ที่ เจ็ดจุดห้าเจ็ด มิลลิเมตรนะครับ แต่ว่ามาพร้อมกับแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์เลยนะ ดีไซน์ตัวเครื่องสวยครับ อย่างที่ทุกคนเห็นเลยประมาณนี้เลยเนาะ ในส่วนของการใช้งานนะครับ ตัวนี้เนี่ยจุดเด่นของเขาเลยนะครับ นั่นก็คือการใช้งานในเรื่องตัวกล้องครับผมเขามาพร้อมกับกล้องหน้าเซลฟี่ความละเอียดอยู่ที่ สามสิบสอง เมกะพิกเซลนะครับ ค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดศูนย์ เป็นแบบ auto focus นะครับผม และก็กล้องหลังเนี่ยจะเป็นกล้องหลัง สาม เลนส์มีความละเอียดหลักอยู่ที่ ห้าสิบ เมกะพิกเซล ค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด เป็นแบบ auto focus แล้วก็มี โอ ไอ เอส กันสั่นมาให้ใช้งานด้วยนะครับ แล้วก็มีเลนส์มุมกว้างความละเอียดอยู่ที่ แปด เมกะพิกเซล ค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสอง แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นเลนส์ถ่ายระยะใกล้นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ สอง เมกะพิกเซล ค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสี่ ครับดูจากสเปคแล้วก็ตัวกล้องเนี่ยมาให้แบบใช้งานครบทุกระยะเลยเนาะสำหรับกล้องหลังของเขานะครับ แล้วก็บวกเพิ่มมาด้วยตัว OPPO เอ ไอ นะครับผม ตัวนี้การใช้งานก็ ยู ไอ ของเขานะครับ เมนูฟังก์ชันต่างๆ ก็มีมาให้ใช้งานครบเลยนะครับ มีโหมด Pro ตัววิดีโอของเขาเนี่ยเราสามารถที่จะอัดได้สูงสุดอยู่ที่ สี่ เค สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับ ถ้าเราเปิดการสั่นปุ๊บตัวความละเอียดของเขาเนี่ยจะ drop ลงอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับ ซึ่งความละเอียดในระดับนี้เนี่ยมันเพียงพอต่อการแบบอัดคลิปลง TikTok อัดคลิปลง YouTube แน่นอนครับ แต่ถ้าใครอยากได้แบบจัดเต็มเลยจะเอาไว้แบบแคปภาพแคปวิดีโอเนี่ยก็ สี่ เค สามสิบ เอฟ พี เอส ก็ได้ครับ จะได้แบบความละเอียดที่มันจัดเต็มเนาะ อันนี้เป็นภาพถ่ายปกตินะครับผม แล้วก็แน่นอนครับตัว retouch อยู่ตรงนี้ให้ใช้งานนะครับ ในเรื่องตัวโหมดของเขารูปคนก็จะเป็นการถ่ายหน้าชัดหลังเบลอ เนี่ยครับอยู่ตรงนี้เนาะมีมาให้ใช้งานเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนตัวฟิลเตอร์นะครับ จะมีตัว bokeh มาให้ใช้งานเยอะเลยนะครับผม เพิ่มเติมครับ มีเมนูต่างๆให้ใช้งานครบเลย ส่วนตัวผมเองแล้วใช้งานมาเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวขออนุญาตพาทุกคนดูภาพถ่ายของเขาเลยแล้วกันนะครับ ก็ตัวภาพถ่ายถ้าเราแบบถ่ายภาพวิวเนี่ยก็ ใช้งานได้ดีครับ อันนี้เป็นระยะมุมกว้างนะครับ ทุกคนเป็นระยะมุมกว้างเนาะผมถ่ายในแสงที่มันแบบสลัวสลัวหน่อยนะครับ ก็โอเค เก็บรายละเอียดได้ดีครับ อันนี้เป็นระยะปกติครับ ความคมชัดเนี่ยคือมีมาแบบจัดเต็มอยู่แล้ว แล้วผมถ่ายไปในระยะ สองเอ็กซ์ ครับ เป็นระยะซูมในตัวไอ้ ยู ไอ ของเขานะครับ ที่เขาตั้งค่ามาให้นะครับผมก็ เนี่ยครับ สองเอ็กซ์ ซูมดูก็เห็นรายละเอียด แล้วเราก็จะได้ภาพมาอีกในระยะหนึ่งเลยนะครับ ในเรื่องการใช้งานถ่ายภาพทั่วไปเนี่ยระยะมีมาให้ใช้งานครบครับทุกคนก็คือใช้งานได้ดีเนาะมุมกว้างเลนส์หลักแล้วก็ สองเอ็กซ์ ใช้งานได้ดีครับ ในเรื่องการถ่ายภาพที่มันแบบ ถ่ายภาพแบบปกติทั่วไปอ่าการทำหน้าชัดหลังเบลอเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีนะครับ การถ่ายหรือว่าเราต้องการแบบสีที่มันสดๆหน่อยอย่างเงี้ยครับรายละเอียดที่มันจัดจ้านหน่อยก็คือแบบเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับในเรื่องการถ่ายภาพการถ่ายวิวเนาะส่วนการถ่ายคนล่ะเป็นยังไงบ้างการถ่ายคนของเขานะครับแน่นอนหน้าชัดหลังเบลอทำออกมาได้ดีอยู่แล้วนะครับ bokeh ละลายหลังได้ดีครับผมตัดขอบต่างๆได้เนียนดีในส่วนของตัว Beauty ก็ปรับได้เนียนได้สวยดีอยู่แล้วนะครับทุกคนอันนี้คือจุดเด่นของเขาอยู่แล้วในเรื่องการใช้งานตัวกล้องเนาะ เนี่ยครับสามารถที่จะถ่ายมุมกว้างได้ครับ ทำให้ตัวแบบของเราแบบดูเล็กแล้วก็ซูมดูก็ยังคงเห็นรายละเอียดนะสำหรับตัวเลนส์มุมกว้างของเขานะครับ ระยะปกติก็สวยดีครับผมก็ประมาณนี้ในเรื่องกล้องหน้าเซลฟี่ก็แน่นอนครับใบหน้าเนี่ยคือเนียนสวยมากๆอยู่แล้วนะครับส่วนการทำหน้าชัดหลังเบลอสำหรับกล้องหน้านะครับก็ทำออกมาได้เนียนดีครับผมเรามองดูแล้วภาพเราเนี่ยมันก็มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ตัวนี้เขาก็จะมีในส่วนของตัว เอ ไอ Studio นะครับผมก็ นี่ครับก็จะมีเป็นตัว ภาพต้นแบบเนาะให้เราเอาไว้แบบ เอาใบหน้าของเราไปใส่ครับง่ายๆเลยแบบนี้เลยสมมุติว่าเราจะเอารูปเดี่ยวนะครับตรงนี้ อ่าอันนี้สมมติว่าเราจะเอาภาพนี้ใช่ไหมครับอันนี้ผมสร้างไว้แล้วนะ เรากดสร้างปุ๊บเขาก็จะมี ถ้าคนใช้ไม่เยอะเนี่ยก็จะไม่มีคิวนะครับแต่ถ้าแบบมันมีคิวเราก็รอนิดนึงนะครับผมพอเราสร้างเสร็จปุ๊บแล้วนี่ครับ เขาก็จะมาในลักษณะแบบนี้ผมว่ามันเป็นลูกเล่นที่แบบเออโอเคดีแล้วก็จะมีในส่วนตัวลายน้ำด้วยว่า generate by OPPO เอ ไอ Studio ครับอยู่ตรงนี้เนาะ เนี่ยครับก็ดูเนียนดีครับดูเป็นธรรมชาติเลยถือว่าโอเคมากๆแล้วเหมือนตัวจริงด้วยนะในเรื่องตัว เอ ไอ ที่เขาสร้างมานะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับเป็นฟีเจอร์ที่ผมว่าโอเคมากๆเลยสมมุติว่าเราถ่ายภาพวิวอยู่แบบนี้แล้วแล้วสังเกตอะไรไหมเฮ้ยไอตัวนี้มาว่ะมอไซค์จอดอยู่เราไม่ชอบครับทุกคนสามารถที่จะแก้ไขได้ครับมาตรงนี้ครับผม เอ ไอ Eraser ครับ แล้วก็ซูมดูครับผมวาดเลยครับผมวาดเอาตรงสิ่งที่เราไม่ต้องการเลยนี่ เขากำลังตรวจอยู่ปึ๊บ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 ลบออกไปครับ นี่ครับประมาณนี้ มันก็จะทำให้ภาพของเราแบบเออว่ะมันดู มันดูแบบเฮ้ยแต่ว่าได้อะไรมาก็ไม่รู้เนี่ยได้กระติกน้ำมาเนี่ยครับเราก็ลองทำบ่อยๆแล้วกันเนาะเนี่ยครับอ๋อมันอยู่มันมีอยู่แล้วเออว่า เนี่ยครับทุกคน เฮ้ย เออ เนี่ยครับมันก็ลบออกไปให้เราก็คือมันก็จะทำให้ภาพเราแบบดูดีขึ้นไปเลยนะครับ เนี่ยเขาสามารถที่จะลบได้เนาะผมว่าเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยโอเคมากๆเลยนะครับในเรื่องตัวแบบฟังก์ชัน เอ ไอ ตัวนี้ที่มีมาให้ใช้งานนะครับถือว่าโอเคมากๆเลยเพราะว่าแน่นอนแหละบางทีเราอยู่ในที่ที่แบบมันเป็นสถานีฮอตคนเยอะๆอย่างเงี้ยบางทีเราอยากจะลบตัวคนอื่นออกไปให้เหลือแค่เราอันนี้ก็ทำได้นะครับทุกคนคือเป็นฟังก์ชันที่แบบโอเคมากๆเลยในเรื่องการใช้งานตัวกล้องของเขานะครับ ส่วนความแรงของเขาล่ะเป็นยังไงบ้างตัวชิปของเขานะครับที่ได้มาเป็นของตัว MediaTek Dimensity เจ็ดพันสามร้อย Energy นะครับมาพร้อมกับ Ram สิบสอง กิก หน่วยความจำก็มีสองขนาดให้เลือกนะครับตัว สองร้อยห้าสิบหก กิก ขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ห้าร้อยสิบสอง กิก ขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับก็เลือกตามการใช้งานของเราเลยแล้วกันเนาะใครที่รู้ตัวว่าทำงานคอนเทนต์หนักๆเลยเนี่ยก็เอาเป็นตัว ห้าร้อยสิบสอง กิก นะครับจะได้แบบเพียงพอต่อการใช้งานตัวนี้ผม test คะแนน AnTuTu ของเขาออกมาแล้วก็ เกือบจะแบบ เจ็ดแสน เลยนะครับทุกคนเนี่ย แต่ว่าผมบอกไว้ก่อนนะผมเปิดแบบเป็นโหมดแบบเร่งประสิทธิภาพไว้นะครับเนี่ยเขาก็จะเร่งประสิทธิภาพแบบสูงสุดไว้นะครับก็คือ test คะแนน AnTuTu ออกมาแล้วก็เกือบ เจ็ดแสน เลยก็ถือว่าแรงมากๆเลยนะครับผมในเรื่องการใช้งานทั่วไปลื่นไหล smooth ดีแน่นอนครับการใช้งานตัวโซเชียลมีเดียการ touch การสัมผัสเนี่ยเนี่ยครับคือแบบลื่นติดมือดีอยู่แล้วนะครับทุกคนไม่ต้องกังวลเลยในเรื่องการใช้งานของเขาเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าเกมให้ดูสักหนึ่งเกมแล้วกันสำหรับตัวเกม พับ จี Mobile นะครับ ก็ตรงนี้เขาก็จะมีในส่วนของตัว Hyper Boost นะครับเป็นการเปิด Engine Game เพื่อเร่งหน่วยความจำเร่งเครือข่ายเร่งอะไรต่างๆให้เราแบบให้มันเหมาะต่อการเล่นเกมมากยิ่งขึ้นเนาะแล้วก็ตรงนี้นะครับมีโหมดให้ปรับครับผมโหมดโปรแกรมเมอร์โหมดสมดุลพลังงานต่ำแล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือช่วยในการเล่นเกมอยู่ตรงนี้เยอะเลยครับ ลำโพงของเขาเนี่ยเป็นลำโพง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นลำโพงคู่เสียงคือดังกระหึ่มดีมากๆเลยนะครับทุกคนในส่วนของการแบบ การฟังเสียงการเล่นเกมของเขานะครับ หรือว่าจะเอามาแบบฟังเพลงหรือว่าดูคอนเทนต์เนี่ยเสียงคือดีมากครับลำโพงคู่เสียงกระหึ่มดีเนี่ยเข้าเกมมาได้เร็วมากๆเลยนะ ตั้งค่ากราฟิกของเขานะครับสำหรับตัวเกม พี ยู บี จี Mobile ก็ปรับกราฟิกไว้ที่ลื่นไหล frame rate อยู่ที่สูงสุดนะครับ สมดุลอยู่ที่ Ultra เอช ดี อยู่ที่ Ultra HDR เอช ดี frame rate ก็อยู่ที่ Ultra นะครับ ตัวเสียงเนี่ยมี Ultra ให้ปรับนะครับผม Gyroscope เปิดใช้งานได้ ถ้าถามถึง feeling ในการเล่นเกม พี ยู บี จี Mobile เป็นยังไงบ้าง ผมปรับกราฟิกไว้ที่ลื่นไหล frame rate ไว้ที่สูงสุดก็โอ้โหเล่นได้ลื่นไหล smooth ดี ภาพสวยกราฟิกสวยครับ ความร้อนคุมได้ดีจัดการได้ดีครับ ในส่วนของการเล่นเกม พี ยู บี จี Mobile ไม่ต้องกังวลครับ เล่นได้แบบสบายๆเลย ส่วนตัวเกม อาร์ โอ วี ล่ะเป็นยังไงบ้าง ปรับสุดได้ทุกอย่างครับ เล่นได้แบบสบายชิลๆครับผม ความร้อนเนี่ยแค่อุ่นๆมือแค่นั้นเอง ใครที่ชอบเล่นต่อเนื่อง อันนี้เนี่ยตอบโจทย์เลยนะครับ เพราะว่าเล่นไปนานๆก็ไม่มี lag ไม่มีกระตุกเลยนะครับในเรื่องการเล่นเกม อาร์ โอ วี เนาะก็แน่นอนครับตัวประสิทธิภาพตัว performance ของเขาก็ถือว่าจัดจ้านใช้ได้เลยนะครับสำหรับสมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคาหมื่นกลาง ก็แน่นอนอาจจะไม่ได้แบบเฮ้ยชูจุดเด่นในเรื่องการเล่นเกมแบบสุดจ๋าเลยเนาะแต่ว่าในเรื่องการใช้งานอื่นๆเนี่ยเขาก็มีมาให้แบบจัดเต็มนะครับ ดังนั้นความแรงที่ให้มาในระดับนี้เนี่ยผมรับได้ครับสำหรับมือถือที่ขายใน rate ราคานี้จากแบรนด์ Oppo นะครับสำหรับเจ้า OPPO Reno สิบสอง ห้าจี เครื่องนี้ครับผม และที่สำคัญนะครับเขาก็จะมีในส่วนของตัว เอ ไอ Link Boost เนาะเอาไว้แบบเร่งเครือข่ายให้เรานะครับเวลาเล่นอย่างเงี้ยก็ตัวนี้เนี่ยรองรับ ห้าจี นะครับทุกคน ถือว่าโอเคครับในเรื่องตัวประสิทธิภาพตัว performance ของเขาครับ แล้วก็มาต่อกันที่หน้าจอครับไซส์หน้าจอได้มาที่ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับ ความละเอียดที่ได้มาเนี่ยเป็น Full เอช ดี Plus Refresh Rate สูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับ รองรับ HDR สิบ Plus แล้วก็ตัวนี้อยากให้ทุกคนมาดูที่จอแสดงผลแล้วก็ความสว่างของเขานะครับ ในส่วนของตัว refresh rate จอภาพเนี่ยก็จะมีเนี่ยครับ มี สาม step ให้เลือกเนาะอัตโนมัติมาตรฐานแล้วก็สูงคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับ ก็เลือกไว้ตามที่เราต้องการเลยนะครับ ก็คือเนี่ย feeling ในการ touch ดีการใช้งานลื่นดีอยู่แล้วนะครับ ตัวจอของเขาแน่นอนครับเป็นจอ AMOLED เป็นจอโค้งแบบนี้ก็ดูสวยใสดูดีอยู่แล้วนะครับ แล้ว feeling ในการ touch คือดีมากครับผม และตัวนี้เนี่ยความแข็งแรงทนทานของเขานะครับ กระจกของเขาก็จะเป็นตัว Gorilla Glass เจ็ด ไอ นะครับทุกคนก็ไว้เนื้อเชื่อใจได้อยู่แล้วเนาะแล้วมือถือของทาง Oppo นะครับตัว OPPO Reno สิบสอง ห้าจี เนี่ยเขาก็ชูจุดเด่นในเรื่องความแข็งแรงความทนทานด้วยนะครับ ตัวฟงตัวเฟรมตัวปุ่มต่างๆเนี่ยก็ได้รับการแบบ test มาอย่างหนักหน่วงอยู่นะครับผมอันนี้เนี่ยก็เป็นมือถืออีกหนึ่งรุ่นที่อึดแล้วก็ทนนะครับจอสวยใส body สวยครับตัวเครื่องอึดถึกทนครับผมแล้วก็ในเรื่องการใช้งานต่อเนื่องนะครับตัวนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับหัวชาร์จที่แถมมาในกล่อง ก็ได้ชาร์จมาที่ แปดสิบ วัตต์ SuperVOOC เลยนะครับชาร์จเร็วมากครับผมผมชาร์จไปแบตเตอรี่เล่นจนหมดเกลี้ยงเลยนะชาร์จไป ยี่สิบ นาทีแบตเตอรี่ก็ได้กลับมาประมาณ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าชาร์จแบบเต็มเลยนะครับเปิดเครื่องชาร์จปกติเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ ห้าสิบ นาทีนิดๆก็ได้แบตเตอรี่เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์กลับมาเพียงพอต่อการใช้งานครับก็คือชาร์จเร็วมากและที่สำคัญนะครับอันนี้ผมแอบเซอร์ไพรส์เป็นการส่วนตัวเลยก็คือตัวแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยใช้งานได้ค่อนข้างนานและก็อึดมากๆเลยนะครับผมเล่นเกมไปหนึ่งชั่วโมงใช้แบตไปประมาณ สิบสาม เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าเราทิ้งไว้ standby รอแบบอ่านลงอ่านไลน์เช็คเฟซเช็คไลน์นิดหน่อยเนี่ยตัวแบตเตอรี่นะครับได้ทั้งวันเหลือๆแน่นอน สมมุติว่าตอนเช้าแบตเตอรี่เรามีสักประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนเย็นเนี่ยถ้าประมาณไม่ไม่ได้เล่นแบบหนักหน่วงไม่ได้ตั้งใจเล่นให้มันจะหมดเลยนะใช้งานทั่วไปเนี่ยผมว่าตอนเย็นแบตเตอรี่เหลือประมาณ ห้าสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยแบตอึดมากๆครับทุกคนอันนี้ผมแบบผมชมเลยนะครับในเรื่องการใช้งานตัวแบตเตอรี่ของเขาถึงแม้ว่าผมจะเปิดเป็นตัวโหมดเร่งประสิทธิภาพไว้ตัวแบตเนี่ยก็ยังใช้งานได้อึดนะครับอันนี้ยกนิ้วให้ครับผมและที่สำคัญตัวแบตเตอรี่ของเขานะครับก็ใช้งานได้เหมือนใหม่แม้เวลาผ่านไปสี่ปีครับดังนั้นความทนทานในเรื่องการใช้งานแบบมือถือนานๆก็อาจจะไม่ได้ต้องเหมือนแบบยุคก่อนหน้านี้ที่ต้องแบบเอ้ยปีสองปีก็ต้องเปลี่ยนตัวนี้เนี่ยเขา confirm ได้เลยนะครับว่าแบตเตอรี่เนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้สี่ปีขึ้นไปเลยนะครับ ก็โอเคไว้เนื้อเชื่อใจได้นะก็หายห่วงในระดับหนึ่งแหละลำโพงเป็นลำโพงคู่อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับเสียงดังกระหึ่มดีเวอร์ชัน Android ก็เป็น Android เวอร์ชันสิบสี่ ColorOS ก็เป็นเวอร์ชันสิบสี่จุดหนึ่ง เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับตัวฟังก์ชัน เอ ไอ ต่างๆก็มีมาให้ใช้งานเลยก็โอเคสรุปง่ายๆแบบนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้า OPPO Reno สิบสอง ห้า จี ครับก็เป็นมือถือที่ขายใน rate ราคาหมื่นกลางที่ผมมองว่าคนที่ชอบถ่ายภาพหรือว่าคนต้องการหามือถือเอามาไว้ใช้งานครบเครื่องสักหนึ่งรุ่นแล้วก็เป็นแบรนด์ที่เรารู้จักนะครับผมว่าเจ้า OPPO Reno สิบสอง ห้า จี เนี่ยก็โอ้โหน่าสนใจไม่น้อยเลยนะครับก็การใช้งานตัวกล้องครบครับหน้าจอสวยตัวชิปใช้ได้ตัวแบตเตอรี่อึดครับแล้วก็ดีไซน์ตัวเครื่องแล้วก็ความแข็งแรงทนทานแล้วก็เป็นแบรนด์ที่เรารู้จักด้วยคือครบเครื่องจริงๆครับสำหรับมือถือที่ขายใน rate ราคานี้แนะนำเลยครับผมก็โอเคครับคลิปนี้ผมมารีวิวมาพูดคุยมาเล่าให้ฟังประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้า OPPO Reno สิบสอง ห้า จี ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ดูอยู่หรือว่ากำลังสนใจเจ้า OPPO Reno สิบสอง ห้า จี อยู่แล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ